New Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือน ติดตั้งชุดช่วงล่าง Explorer โช้ค Explorer แบบแก๊สผสมน้ำมัน ด้านหน้าเป็นโช้คแบบสตรัทปรับเกลียวมาพร้อมกับสปริง โช้คหน้า Explorer แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่พร้อมกับสปริงด้านหน้า เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ด้านหลังติดตั้งโช้ค Explorer แบบ sub tank มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับ ชุดช่วงล่าง Explorer สำหรับรถ New Toyota Fortuner แก้อาการสะเทือน เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลงผู้โดยสารนั่งนุ่มนวลนั่งสบายสมรรถนะหนึบนิ่ง โดยการติดตั้งโช้คหน้าพร้อมกับสปริง Explorer โช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันเป็นโช้คแบบ monotube ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่คอยควบคุมให้สปริงดีดตัวช้าลงลดลง เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง รถ MPV ทุกยี่ห้ออยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายชุดช่วงล่าง Explorer เป็นอีกหนึ่งทางเลือก โช้ค Explorer ด้านหน้าเป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันมาพร้อมกับสปริงและสตรัทปรับเกลียว New Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายด้วยโช้ค Explorer แบบแก๊สผสมน้ำมันมาพร้อมกับสปริงหน้า นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ควบคุมรถได้ดี ขับขี่อย่างมั่นใจลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลง ด้านหลัง New Toyota Fortuner ติดตั้งโช้ค Explorer แบบ sub tank โช้คแบบ Piggyback โช้ค Explorer แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันเป็นโช้คแบบ monotube ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับ โช้ค Explorer เป็นโช้คแบบ monotube กระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันมีพื้นที่บรรจุแก๊สและน้ำมันได้เยอะ นอกจากนี้ยังมีปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับที่เจ้าของรถสามารถกำหนดความนุ่มนวลได้ถึง 8 ระดับ New Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลงเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งโดยโช้ค Explorer หน้าหลัง คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้คหลัง Explorer แบบ sub tank แบบ Piggyback ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่ม 8 ระดับ เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลงควบคุมรถได้ดี ขับขี่อย่างมั่นใจ สมรรถนะหนึบนิ่ง New Toyota Fortuner และรถ MPV ทุกยี่ห้อ อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ชุดช่วงล่าง Explorer เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่จะเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง New Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ด้านหลัง ติดตั้งโช้ค Explorer แบบ Piggyback ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง New Toyota Fortuner นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย โดยชุดช่วงล่าง Explorer นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึง Merc 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 บริการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายในรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ New Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ ให้นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายสมรรถนะหนึบนิ่งลดอาการสะเทือน โดยชุดช่วงล่าง Explorer สนใจติดต่อ Merc 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึง Merc 4x4